สวัสดีครับ ร้านขวัญโปรอาร์มนะครับ นี่ก็พามาดูหนึ่งงานแปลง ก็คนทุกวันนี้ก็แต่งรถแบบแปลกๆกัน ตัวนี้ก็เป็นชุดเพลาของ เอ็น ซี ยี่สิบสี่ นะครับ ไอ้ วี K.P.AR สี่ร้อย รถจะ สามสิบ ปีแล้ว ทีนี้จะมาใส่ Ninja สี่ร้อย ปีใหม่ๆ แต่ว่าอยากใส่ปั๊มเมาส์ ใส่ปั๊มเมาส์ไม่พอ อยากใส่ abs ด้วย แล้วมัน มันจะใส่ยังไง มันจะใส่ท่าไหนทีนี้อ่ะ อ่ะ ลองดู ลองดู ได้ไหม จะใส่ไปยังไงได้ มันแปลกๆ ตัวนี้ใส่ได้ไหมเนี่ย ก็ทรงแปลกๆฮะ อ่ะ ก็คำสั่งแปลกๆ ก็ อ่ะ ได้ทรงแปลกๆนี่นะ ดูว่ามันจะใส่ได้ไหม มันจะพอดีไหม ไม่รู้ครับ สั่งแปลกก็ทำแปลกๆนะ เอา ดูซิมันจะเป็นยังไง ป๊าบ ตัวแรก อ่ะ abs เข้าหลุม โอเค หัว abs อ่ะ ลงไปในหลุมแล้ว นี่ หัวก็โผล่มาด้านหลัง ทีนี้ อ่ะ ปั๊ม ปั๊มต่อ ปั๊มต่อ ดูมันจะสำเร็จหรือเปล่า ก็แต่งรถกันแปลกขึ้นทุกวัน ก็หาอะไรแบบรุ่นใหม่ๆหน่อยก็ไม่ได้ แบบมีฐาน abs มีอะไรทำง่ายๆ มันไม่สะใจต้องเอาแบบ แปลกๆมาให้แบบช่างปวดหัวเล่นๆว่างั้น อ้าว ดูว่ามันจะได้ไหม อืม อ้าว นี่ อันนี้ก็ใส่ปั๊มนะครับ เออ ออกมาท่านี้แหละ นะ ดูไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็ประกอบรอบแรกเลย เอา ก็ไปพร้อมๆกันนี่แหละ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ทำไม <laughs> ว่าไม่ได้สแกนไม่ได้อะไรนะครับ ก็เวอร์เนียวัด คาลิปเปอร์วัดธรรมดานี่แหละ แล้วก็ใบวัดองศา อุปกรณ์พื้นฐานเลย ได้ไหมเนี่ย ติดอะไรวะ อ๋อครับเบรก ดูซิ ได้ไหม โอ้ ติดเลย ติดสาย abs ได้ไหม ใส่น็อต ปั๊บ อืม เป็นไงบ้าง เอาได้เฉยเลย เอา พอดีเฉยเลย นี่ อ้าวไม่ติดเลย ไม่ติด ก็ไม่ไม่ชิดมากนะ ประมาณนี้แหละ ช่องไฟ เพราะว่ามันเป็นเวอร์เนียร์วัดธรรมดานะครับ เวอร์เนียร์กับใบวัดองศา แล้วก็คาลิปเปอร์ตัวหนึ่ง คาลิปเปอร์วัดในตัวหนึ่ง ก็ได้ละ นี่ โอเค ไม่ติดหัวน็อต ไม่ติดอะไร ส่งงานแปลกๆได้ครับ นี่ งานแปลงก็ปีหน้าครับ งาน cnc ยังทำได้ แต่ว่างานแปลงก็เจอกันใหม่ปีหน้า รับใหม่ปีหน้า โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ดี เดี๋ยวลูกค้าไปหาน็อตใส่เอานะครับ อันนี้ใส่ให้ดู โอเค ตัวนี้ที่แปลงเพลา center lock แล้ว นี่ ชุดนี้เลย ครับ แปลงเพลา center lock ด้วย ล้อ วี F R แปดร้อย ชุดโปรอาร์มเพลาเป็นของ วี F R สี่ร้อย ตัว เอ็น ซี ยี่สิบสี่ อ่า แล้วก็ใส่ปั๊มเมาส์ อันนี้ตัวลองให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเปลี่ยน เขาเขามีปั๊มเมาส์อยู่ ใส่ปั๊มเมาส์ ใส่ abs แล้วก็ใส่ขาเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นขาโยงของเดิมของ เอ็น ซี มันจะมีตัวลังตัวนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ร้านขวัญโปรอาร์ม ก็เผื่อถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ